ก็คือเราอะ ปรุงแต่งต่อพอปรุงแต่งต่อก็ยาว เวลาที่เรามีอารมณ์อะไรต่างๆที่เราหงุดหงิดหรือไม่ถูกใจอะไรอะค่ะ หรือเศร้าอะในความโกรธเกลียดกลัวถ้ามันมีสามอารมณ์เนี่ยค่ะ ให้สวิตช์โดยการไปหาอะไรทำซะ ขัดห้องน้ำรดน้ำต้นไม้ทำอะไรก็ได้ที่เปลี่ยนโฟกัส ทำอะไรก็ได้ที่เราชอบอะ แล้วพอมันเปลี่ยนได้อะจนมันชินว่าอ๋อวิธีการเปลี่ยนเป็นแบบนี้นี่เอง เราจะจับในเรื่องของอารมณ์ที่เป็นด้านลบอะน้อยลง ถ้าเราหาทางแก้ไม่ได้ให้ไปทำอะไรก็ได้ให้อยู่กับน้ำอยู่กับดิน อยู่กับธรรมชาติ หรือทำอะไรก็ได้ให้มันกำลังชินอยู่กับที่เรากำลังทำงานอยู่อะชินแต่ว่าสิ่งนั้นน่ะไม่ใช่ชินแบบ ที่ครูบอกว่าทำอะไรก็ได้ไม่ใช่ไปทำอะไรก็ได้แบบเครียด ไปผ่อนคลายสมองผ่อนคลายความรู้สึกด้วยวิธีการอะไรก็ได้ที่ มันถูกจริตของคุณกันทุกคนน่ะที่แต่ละคนน่ะมันถูกจริตแบบเนี้ยบางคนน่ะถูกจริตแค่สวิตช์แค่ไปกินน้ำหวาน ไปกินน้ำหวานแค่แก้วเดียว หรือบางทีพลังงานตกเนี่ยจากการนอนไม่เพียงพอกับการกินและสารอาหารน่ะไม่เพียงพอก็มี ถ้าเราไปสวิตช์โดยการหาของ ไปกินอาหารน่ะที่มันมีประโยชน์ผักอะไรแบบเนี้ยที่มันมีประโยชน์พลังงานก็จะบูสต์ขึ้นมาเฉยๆมันจะบูสต์ขึ้นมาเฉยๆถ้าเราทำแบบเนี้ยบ่อยๆจนเรียกว่ารักษาระดับพลังงานจิตใจความคิดของเราได้ที่มันอยู่ในโซนสูงอ่ะ มันจะกลายเป็นโหมดอัตโนมัติเหมือนไอ autopilot ทุกวันเนี้ยอารมณ์ของเราที่เกิดขึ้นอ่ะเป็นโหมด auto เหมือนกันแต่มันเป็น auto อีกด้านหนึ่งคือ auto ในเรื่องของการกลัวการต่อสู้หรือการจะหนี ในคลื่นสมองของ beta wave มันชินน่ะ เราถึงต้องเปลี่ยนคลื่นด้วยตัวเราเอง การปรับคลื่นได้ 70% ก็จริง แต่ ครูบอกแล้ว 30% คือคุณต้องเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนความคิด คุณก็ต้องไปเปลี่ยนพฤติกรรมของคุณน่ะที่ครูบอกให้ไปสวิตช์ ถ้าคุณไปสวิตช์แล้วลองดูซิว่ากี่นาทีเปลี่ยน แล้วครั้งต่อไปก็ดูอีกถ้ามันมีอารมณ์ขึ้นมาอีกเคยมีอารมณ์3ชั่วโมงเหลือ1ชั่วโมงหรือยัง เหลือ15นาที5นาทีหรือยัง แล้วเหลือ1นาทีหรือยัง ถ้าเราเริ่มเป็นแบบนี้ได้อะเราไม่ต้องไปถามคนอื่นเพราะว่าคนที่รู้แก่ใจคือตัวเราคือเราเป็นคนฝึกด้วยตัวของเราเอง แล้วตรงเนี้ยพอพลังงานเราอะเสถียรความคิดเราเสถียร ความรู้สึกของเราอะมันเสถียรมากขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณจะช่วยคนได้มากขึ้น เพราะว่าถ้าคุณยังพลังระดับพลังงานของคุณยังไม่เสถียรอ่ะมันยังขึ้นขึ้นลงลงอ่ะเวลาที่ปรับขึ้นหรือช่วยคนอื่นอ่ะมันก็ยังไม่เสถียร ถึงคุณบอกว่าคุณเป็นกลางข้อดีที่ครูสอนคุณอ่ะว่าคุณต้องเป็นกลางนะเป็นกลางนะเป็นกลางนะ แล้วอย่าทำเองนะ แล้วก็ปล่อยให้ผ่านลงมาเลย คือไอ้ตรงจุดนี้แหละทำให้คุณน่ะไม่เอาขยะของคุณน่ะเข้าไปคนอื่น เพราะว่าคุณเข้าสู่สนามพลังงานของค่าความเป็นกลางได้การที่จะไปช่วยคนอื่นแบบทำร้ายเขาโดยที่ไม่รู้ตัวที่เราไม่รู้ตัวกันอ่ะมันก็จะไม่เป็นแบบนั้นเพราะเราไม่ได้ใช้พลังงานของเรา ไม่ได้ใช้ตัวเราเองเข้าไปทำเพราะว่าตัวเราเองถ้าเอาความคิดของเราเข้าไปทำมันไม่ได้เพียวพอที่จะช่วยคนอื่นได้ แต่ถ้าเรามันเป็นตัวรับก็คือปล่อยให้รับแล้ว ส่งต่อรับเท่าไหร่ส่งไปเต็มที่ไม่มีการกักไม่มีการเก็บ ไม่ได้สนใจว่าคลื่นเวลารับมาเรารับ 100% เพราะเราเปิดรับเปิดใจรับเต็มที่ วันนี้เราถามว่า เวลาพลังงานลงมานะลง 100% แต่มันอยู่ที่ตัวเราอะเรารับ 100% ไหม ถ้าเรามีความลังเลสงสัยอะ กักกักเอาไว้ก่อนเดี๋ยวฉันค่อยเชื่อเอารับสัก 80% ก็แล้วกัน ถ้าคุณรับ 80 การส่งของคุณน่ะ ถ้าคุณส่งด้วยอารมณ์ของตัวคุณเองอีกเผลอๆแทนที่ไอ้คนป่วยคนนั้นน่ะมันจะได้เต็มๆอ่ะมันก็จะมีอารมณ์ปรุงแต่งของคุณอ่ะชอบไม่ชอบ ไอ้คนนี้ไม่ชอบไม่ถูกใจ อย่างเงี้ย แต่ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรเองเลยอ่ะรับ 100% ส่ง 100% มันก็ยังมีตัวเขาเองอีกว่าเขาจะรับเท่าได้เท่าไหร่ นี่ขนาดผ่านกระบวนการเราเชื่อใจ 100% แล้วนะแล้วเราปล่อยไป 100% ก็คือฉันเป็นกลางเลยไม่เอาตัวเองเข้าไปมีความอยากเลยส่งไปอีก 100% แต่ตัวเขาอะได้ 100% หรือเปล่าก็มันอยู่ที่ตัวเขาเหมือนกันว่า เขาอะ วางใจในตัวเราหรือยัง เพราะนั้นบางทีเราถามเขาว่า คุณทุกข์ไหม ที่คุณทุกข์อะคุณแกล้งทุกข์หรือเปล่า คือจะมาลองของมาแกล้งทุกข์หรือเปล่าทุกข์จริงหรือเปล่า ถ้าเขาบอกเขาทุกข์จริงอะ แล้วถ้าเราอยู่ในกระบวนการของเราอ่ะคือ รับด้วยความวางใจปล่อยพลังงานออกไปด้วยความเป็นกลางแล้วเขาทุกข์จริง เขาต้องได้แน่ๆอยู่ที่70แต่ถ้าทุกข์แบบทุกข์เกินทนแบบแทบฆ่าตัวตายเลยนะ วิ่งพลังงานวิ่งมาถึง 90% ก็มีค่ะ คนไหนใกล้ตายแบบกูจะตายแล้วอ่ะแบบไม่หายใจแล้วอ่ะเหมือนกับว่า วิญญาณหลุดร่างแล้วอ่ะไปเด้งออกไปข้างนอกแล้วอ่ะแล้วอยู่ๆฟื้นขึ้นมาได้ 90-100% ก็มี บางคนนะครูปรับให้อ่ะบอกว่า ถ้า 100% คุณได้เท่าไหร่เขาบอกว่าเขาอยากจะให้120เพราะมันทุกข์เกินทน ทุกข์เกินว่าคนหนึ่งคนที่จะมีชีวิตอยู่ได้อะแต่ตายไม่ได้ฆ่าตัวตายก็ไม่ได้หนีไปก็ไม่ได้ ความรับผิดชอบสูงมากจะต้องมีชีวิตอยู่เพื่อคนอื่น พวกเนี้ยครูชาร์จพลังงานเข้าไปนะบอกเลย100ถึง 120% นะพวกเนี้ยพอดีขึ้นมานะชีวิตดีขึ้นมานะ เห็นคุณค่ามากเลย ครูถึงอธิษฐานจิตเหมือนกับว่าใครก็แล้วแต่ถ้าจะมาเจอกันอ่ะคือไปให้ถึงที่สุด ถ้าถึงที่สุดแล้วแบบว่ามันไม่มีทางอีกแล้วชีวิตนี้อ่ะค่อยมาเจอกัน เพราะอะไรครูขี้เกียจเสียเวลา ครูชอบเคสหนักๆอ่ะ ไอ้พวกจะตายจะตายอ่ะครูชอบ ครูไม่เสียเวลา แล้วมันฟื้นขึ้นมาได้ แล้วจะสร้างประโยชน์แล้วเห็นคุณค่าของลมหายใจ ลมหายใจเฮือกสุดท้ายอ่ะที่ มันกลับมาได้อ่ะ พวกเนี้ย เห็นคุณค่า พูดถึงไม่ใช่แบบสอนไปเรื่อยไปเรื่อยไม่ได้แบบสนใจอ่ะใครจะมาเรียนมีเงินเท่าไหร่ไม่ได้สนใจถ้าสอนไปคุณไม่ได้เห็นคุณค่าของการมีชีวิตไม่ได้เห็นคุณค่าของการจะเปลี่ยนแปลงชีวิตมีประโยชน์อะไรที่จะมีชีวิตต่อไปอ่ะ มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร สิ่งพวกเนี้ยบางคนอ่ะมองเหมือนกับว่าไอ้ครูสอนน่ะมันง่าย แต่คนที่เห็นคุณค่าของชีวิตน่ะเขาจะเห็นเลยว่าโหมันมีคุณค่ามากเลยโดยเฉพาะจิตวิญญาณเวลาปลดปล่อยจิตวิญญาณทีนึงเนี่ยเขารอคอยกันมาเป็นร้อยๆปีกว่าจะมาเจอสิ่งเนี้ย ไม่เหมือนคนอ่ะคนเห็นแบบเจอครูอ่ะง่ายแต่ไอ้พวกวิญญาณที่ลอยมารอคอยกันเป็นร้อยปี200ปีเนี่ยเจอทีนี้แบบว่า เขาเรียกว่า เหมือนใจจะขาดอ่ะ เพราะไม่รู้ว่าจะเจออีกเมื่อไหร่อ่ะอย่างเงี้ย ทำงานกับวิญญาณอ่ะมันง่ายเพราะว่า มันรู้ว่าสิ่งเนี้ยคืออะไร